อาจารย์กราบนมัสการครับผม
อ่าเจริญพร
ครับ
หนาวบ่
โอ้หนาวครับ ลม
เออหนาวมาเลยลุงเสียสี่โต
ลมแฮง อืม
ลุงเสียสี่โต อาบน้ำตั้งแต่บ่ายสอง อันโอ่งมันหอดน้ำพอดีเนาะโอ่งพอแดดพอดีนะ
<laughs>
อาบ อาบเลยแหละ มันหนาวเนาะเฮ็ดจังไหน
อาบตอนอาบตอนมีแดด
เนี่ยแต่ไม่แดดอาบเลยแหละห่มแดดถึง อันโอ่งน้ำพอดีหนาบูดพอดีอาบเลยแหละ
อืม
หอดคำมาได้มันเย็น ถึงมันบ่ลงก็เย็นนะ
ครับ
ลงมาเรื่อยๆก็ว่า
มันอากาศมันก็เย็นจังซี่มันก็สิบ่ ไปเดือนพู้นบ่จั่งค่อยสิออก
พูดแล้วขึ้นมาหลังบุญสามพูดแล้ว
ครับ
เออบุญสามบุญประจำปีอยู่อำเภอพุทไธสงนี่
อืม
บุญพระเจ้าใหญ่อยู่วัดศรีตะแลด ประจำปีทุกๆปีตั้งแต่สมัยพ่อแม่หมดแล้ว
โอ้เป็นบุญประจำปีเป็นงานประจำปีมาตลอดบ่ครับ
แม่นตั้งแต่พ่อแม่หมดแล้ว
อืม
มีประวัติมาตัวเกิดมาแบบ
ประเพณี
ธรรมชาติ ประวัติมาแต่ว่าตะแก วัดที่ศักดิ์สิทธิ์เติบนะทุกคน
ครับ
คนดึกคนมาขอลูกขอเต่าก็ได้ คนไปอัน กินน้ำกินน้องก็ได้
อืม
ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวนี้ก็คือก็เดี๋ยวนี้ก็คือก็เลย ไปมาวันนี้ก็ต้องไปให้เรียบร้อย ก็ว่าแต่ก็ บ่บ่บ่โดนกับบ่โดนกับซานะบ่ซาก็โดนแต่ว่าได้ผลนี่กัน
ครับ
แต่ว่าบ่ตัดติดกันแบบปิดอยู่ เอามื้อนี้คงบ่ไทยเนาะ
ครับผมมื้อนี้ผมสิเอาโค้งสุดท้ายครับ
มาไทย เออโตเขา เออของไทยก็มีตัวเดิม เหมือนเดิม
คือ
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์คือเก่าแม่นบ่ครับ
แมนวิ่งศูนย์คือเก่า ศูนย์หก ศูนย์ห้าศูนย์สี่คือเก่า ต้นก็คงเดิม ตามตัวก็ มีหา อ่าหกหก สี่ หก สี่เจ็ดหก ออกไปแล้ว
ห้าหกหกสี่เจ็ดหก
แมน แล้วก็หก เออมีสองคู่เนาะ
มีหกหกกับเจ็ดหกบ่ครับ
แมน
อืม
นี่เท่านั้นสองคู่ ออกแล้วไปแล้วเรียบร้อยเอาดอกออกดอกกับดอก
มันบ่มันบ่มักออกตัวกลับแม่นบ่ครับ
แมนออกตัวกลับ มันมาตัวตรง
อืม
มันมาเนี่ยกับแล้วเลขสามตัวเนี่ยมาได้ไม่แทบแทบทุกงวดบ่ออกงวดหนึ่งออกงวดหนึ่ง แต่เป็นเรื่องเลขสามตัวเนี่ย มันติดแล้วต้องมันติดงวดหนึ่งหลังติดงวดหนึ่งมันติดวัน อ่าจันทร์กับมันติดวันพุธนี่ไหมมันติดวันกับติดวันศุกร์นี่ไหม
ครับมันหันกับ
มีมีมีทุกงวดอืม
มันหันก็ติดเจ็ดหกเนาะเจ็ดหกหกเจ็ด
แมน อ่ามันติดทุกงวดเนาะเอ๊ะมันยังไงสักเนี่ยเอง อันพี่น้องมันมาเล่นเล้าน้ำกับติดโชคดีอยู่นั่นน้ำเดี๋ยว อ่าน้ำมึงก็ บ่ออกวันจันทร์เขาวันศุกร์ บอกวันศุกร์กับวันพุธถึงที่นั้น
อืม
เองทำ วันติดตัวลงจะไหนติดคู่ลงจะไหน ติดไปจะไหน
เอา เอาไป
ก็บ่แน่ได้ห้ามดอกเราบอก
ครับเอาไปใส่ลาวพร้อมก็ได้เนาะ
เออเลขไทยเขา แมน ผู้มักเล่นผู้มักกันเอาไปเล่นเล้าเลยสองวันนี่คือ น้ำตั้งแต่วันจันทร์ถึงพุธวันศุกร์นี่น้ำเลยนะได้ขึ้นว่าได้เลยนะ มันเป็นมาหลายงวดเลย
ครับแม่นอยู่แม่นอยู่
มันตอบว่ามันเป็นงวดเดียวเป็นมัน
ผมสังเกตเบิ่งอยู่มัน ให้มาแล้วมันไปลาวนำแหมแต่ละแต่ละมื้อแต่ละมื้อแหม
นั่นล่ะมันมันไปน้ำเลยล่ะบ่บ่ไปออกวันจันทร์กับไปวันพุธบ่พุธว่ากันวันศุกร์สองสามมื้อละไปเลย
ครับ
แต่เราเลียงไปตลอดนะ
มันสิเป็นสลับไปทางพุ่นนำอะนะมัน
แม่นไปเที่ยวโขงเนาะ
ครับเที่ยวฝั่งโขงไปเพื่อนบ้านไปเลย
แม่น
มันก็เบิ่ง
มื้อนี้มันฝันอยู่ดอก แต่ว่ามันจำความฝันบ่ได้แหมจักเกี่ยวว่าจังได
อืม
ผมว่าแต่เป็นฝันแต่ว่ามันฝันว่าจังได๋น้อตอนนี้เป็นหาอยู่เด้ว่าเกิดบ่พอ ปัดเดียวไปเลขบ่ได้มันเว้าความฝันบ่ได้มันก็สิ เลขมันก็สิบ่บ่ตรงคือว่าสิบ่ได้นะ
ครับ
ก็เลยสิบ่เว้าก็สิเอาเป็นว่าแต่เลข หางเดียว หางเดียวนี่มีเจ็ดหางเด้อหางเดียว
ตีเป็นเลขไว้บ่ครับ
แม่น
เจ็ด
เจ็ดห้าหางเดียว
ห้า ได้เจ็ดห้าหางเดียว
แม่น
อันนี้เป็นฝันเนาะครับ
แม่น บ่เลขครั้งเดียวไหมเลขเจ็ดห้าครั้งเดียว เลขฝันนี่มันมันจำว่าได้ไหมที่ต้องว่าจังไดมันบอกว่าได้
อืม
มันจำว่าได้เบิดมัน
อัน
ขาดขาดตอนตอนมันไม่ได้เป็นตเป็นเรื่องเป็นเล่านะ
ครับ
เป็นเรื่องเป็นเล่ากับตีเออตีเอาผู้พี่น้องคนฟังได้อยู่ อันนี้เป็นเลขเจ็ดห้านี่เป็นเลขหางเดียว
โอ้เรียกกันเรียกกันหางเดียวเรียกกันคู่เดียวนั่นบ่ครับ
แมน
โอ้
เคยกันไว้ตั้งแต่ต้น
ครับ
ลงแม็กลงแรก
โอ้เลขหางเดียวมา อันนี้เป็นเลขหางเดียวนะครับ
แมนเลขหางเดียว
อ่าอันนี้เป็นเลขสูตรหางเดียว
เลข อยู่ทางเดียว
อืม
อันเลขของฝันนี่มันฝันอยู่แต่ว่ามันบอกว่าได้ว่ามันไปอย่างแน่ต่ออย่างแน่มันจำต้นไปแต่เหตุว่าได้
ครับ
มันตีเป็นเลขว่าได้โอ้พี่น้องมันฟังว่าได้จริงๆนะ
ครับ
แต่เกิดตีวางได้โอ้ ฝันแล้วมันจำว่าได้อะไปใส่มาใส่เป็นมันต้นต้นไปว่าติ
ครับ
มันเป็นคนเรื่องไงน่ะ
อืม
เป็นอะไรเรื่องไงน้อยหนึ่งแต่ก่อนเกิดนั่นเด้แต่ว่ามันหลายมันเนี่ยก็ มันก็เริ่มเป็นเพี้ยนเพี้ยนไปจำบ่ค่อยได้จริงๆนะ
สูตรหางเดียวนี่ได้เจ็ดหาหางเดียวนะครับ
แมน
ได้เจ็ดห้านะครับ สูตรหางเดียว
อยู่ทางเดียวพี่น้องไปเบิ่ง
ครับ
ก็อย่าซื้อตรงไรล่ะก็ลงแน่
อืม ขยับลงน้ำแม่นบ่ครับ
คันบ่ลงตัวหน้า เออคันบ่ลงตัวหน้าก็ลงตัวท้ายก็ได้ อย่าไปซื้อตัวเดียวครับมันลงเต็มเต็มกด
ครับ
อันนี้ว่าเป็นสายตังเนี่ยเออบ่ได้นอน
อืม
เล่นว่าดังตอนที่ว่าเอาแค่ว่า เขาเด็ดไม้แบบนี้แบบนี้ แต่ว่ามันสิมาบ่มานี่มันบอกกันบ่ได้เห็นบ่
ครับ
ที่ว่าให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเอา
ก็ตัวนั้นตัวเพราะว่า ก็มันก็เปลี่ยนแนวทางเนาะเป็นแนวทางซื่อๆนะครับเนาะ
มันเป็นแนวทางครับ
อืม
อืมนั่นล่ะ
เป็นแนวทางครับ
ให้พิจารณา
ผู้มักผู้มักก็จะค่อยลงทุนนำผู้บ่มักก็ผ่าน
แม่นมีท่าน
ครับ
ก็สูตรสองตัวนี่ถ้าว่าเขาตัวนี้สิเปลี่ยนสูตรเลยเหรอ
ครับ
พอร้องมาสามสามเทียแล้ว
อืม
ยังอีกตัวหนึ่งสูตรหนึ่งสูตรรองไว้เลยมัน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 
อืม
มันสองสูตรประกบกันเนี่ย บ่ทันลงสิรอมึงงวดนี้ก็มันนี่เขาบ่
ครับ
แต่งวดก่อนมันเขามันเขาหกหนึ่งอ่าเก็บไว้น่ะมันเขาหกหนึ่ง
อืม
เขากลางเขาล่าง บัดนี้เลยเฮ็ดไปอีก มันก็ได้อีกอยู่แต่ว่ามันมันสิมาบ่มันแล่นบ่เพราะว่าสองสูตรประกบกัน
ครับ
อ่า รอมันก่อน
เอา
ถ้ามันเขาเอาศูนย์ลงงวดหน้าที่หน้า
ครับผม
ถ้างวดนี้บ่เปลี่ยนสูตรให้ไหม
ครับ เอาโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายนี่ก็ เน้นๆเฉพาะซ้ำนี่เนาะครับเนาะ
แม่น
ครับผม เอา กราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผม
จ้า
กราบนมัสการครับผม
เจริญพร
ตามนี้นะครับเด้อพระอาจารย์งวดนี้เพิ่นเพิ่นมักพิเศษมักส่วนโตวก็คือศูนย์ห้านะครับ แต่ว่าโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นให้มาสูตรหางเดียวนี่เพิ่นได้เจ็ดห้าแต่ว่าเพิ่นก็ว่าอย่าลืมลดน้ำแน่เอาหกห้าน้ำเด้อนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางนะครับ ของอาจารย์พระอาจารย์ร่มโพนะครับ เอาให้ไว้เป็นแนวทางนะครับให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เด้อ ไม่มีใครรู้จะออกตัวไหนมาตัวไหน นะครับเอาขอให้พี่น้องโชคดีโชคมันร่ำรวยนำกันทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ